สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหมกปลานิลกันครับ ชิมดูนะ อืม วันนี้มันก็จะมีเป็นปลานิลครับ นี้ซื้อมาก็ให้เขาขอดเกล็ดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นให้เรียบร้อยเลยนะครับควักไส้ออกให้หมดเลยนะ แล้วก็ส่วนหัวครับ ผมก็จะ ตัดเอาเหงือกออกครับ แล้วก็ผ่าครึ่งเตรียมไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดก่อนเลยครับ ใช้เป็นเกลือแกงครับโรยไปให้ทั่วๆเลย แล้วก็ถูให้สะอาดเลยนะครับ ทั้งตัวเมือกที่ผิวแล้วก็ในช่องท้องนะครับ ถูเอาคราบดำๆออกให้หมดเลยนะ นี่เลยครับ เราก็จะได้ปลาที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ล้างให้สะอาดนี้เลยนะครับ พักเสด็จน้ำร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือทำหมกปลานิลกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ ก็จะมีเป็นปลานิลที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องสมุนไพรครับ ก็จะมีเป็นพริกแดงจินดา ข่า กระชาย หอมแดง กระเทียม ใบมะกรูด ตะไคร้ พริกไทยเม็ด ใบแมงลัก ต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็พริกกะเหรี่ยงครับ เป็นลูกโดดนะ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้าครับ ปรุงง่ายๆแค่สองอย่างแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็พริกไทยครับ โขลกแค่พอแตกนะครับ พริกไทยนี่ก็จะมาช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็เผ็ดร้อนให้กับหมกของเรามากยิ่งขึ้นเลยครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ก็ตามด้วยข่าครับ อันนี้โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ พอข่าละเอียดดีแล้วก็พริกครับ ปริมาณของพริกนี้ปรับเพิ่มรสได้เลยนะครับ พริกแดงจินดานะ แล้วก็หอมแดงครับ กระเทียม กระชายครับ โขลกให้ละเอียดเลยครับ สำหรับเมนูนี้ครับ ก็จะเป็นเมนูที่เน้นเครื่องสมุนไพรนะครับ เราก็สามารถใส่เครื่องสมุนไพรไทยต่างๆได้เลยครับ ตามความชอบนะ เน้นความหอมนะครับ สมุนไพรเวลาทานกับปลาเราก็จะออกรสชาติเค็มๆหวานปลานิดๆครับ อันนี้เข้ากันและปรุงง่ายสุดๆเลยครับ นี่ครับ พอละเอียดได้ขนาดนี้พอใจแล้วครับ ก็ตามด้วยตะไคร้ได้เลยครับ โขลกหยาบๆพอนะครับ นี่ครับ โขลกหยาบๆแค่นี้ก็พอแล้วครับ เสร็จแล้วก็ใบมะกรูดครับ อันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วก็เด็ดก้านกลางออกนะครับ ฉีกๆยีๆลงไปเลยครับ เขาจะได้ออกกลิ่นหอมดีนะ โขลกแค่พอให้ใบมะกรูดเขาออกกลิ่นหอมครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ก่อนอื่นก็ ปลาที่เราล้างแล้วครับใส่ไปเลย ตามด้วยเครื่องแกงที่เราโขลกไว้ครับ แล้วก็น้ำล้างเครื่องแกงในครกออกมาด้วยนะครับใส่ไปด้วยเลยเล็กน้อยก็พอนะแล้วก็ปรุงรสชาติครับปรุงด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้านี่ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับตามความชอบเลยนะแต่เกิดอยากให้นัวๆก็ใส่ด้วยครับหอมนัวเลยเข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยต้นหอมครับ เด็ดๆใส่ไปเลยครับ สำหรับเครื่องปรุงที่เราใส่ครับเราจะปรุงตัดรสด้วยน้ำตาลก็ได้นะครับถ้าเกิดใครอยากให้ออกติดหวานนิดนึงแต่ปกติแล้วอ่ะเราปรุงแค่น้ำปลาน้ำปลาร้าแค่นี้มันก็จะนัวอร่อยแล้วครับความหวานเราได้จากเนื้อปลานะผักชีลาวครับ เด็ดใส่เป็นเหมือนกันครับล้างให้ดีก่อนด้วยนะครับ สำหรับเมนูหมกปลาเนี่ยครับเราก็จะเน้นผักเคียงให้เยอะหน่อยนะครับด้วยของความหอมมันก็เวลาทานครับ ทานคู่กับเนื้อปลากับข้าวเหนียวร้อนๆนี้เข้ากันดีเลย ใบแมงลักครับใส่ไปเลยปริมาณนี้ปรับเพิ่มลดได้นะครับตามความชอบเลยนะมากน้อยแค่ไหน เสร็จแล้วครับขยำคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับ เวลาเขาก็ยียีผักให้เขานุ่มลงด้วยนะครับแบบสลดลงด้วยนะ เขาให้เครื่องแกงที่เราโขลกไว้นี้กระจายทั่วเลยครับแล้วก็น้ำปลาน้ำปลาร้าเคล้าให้ทั่วเนื้อปลาเลยครับ เป็นเมนูหมกที่ทำได้ง่ายครับปกติแล้วหมกเราจะห่อด้วยใบตองใช่ไหมครับแต่วันนี้เราจะทำในกระทะหรือว่าหม้อก็ได้ครับ ง่ายๆสะดวกเลยครับทำรับประทานเองได้เลย เนื้อปลาที่เราใช้ครับเราจะใช้เป็นปลานิลปลาทับทิมปลาช่อนหรือว่าปลาอย่างอื่นก็ได้นะครับปรับเปลี่ยนได้เลยนะตามที่เราหาได้ครับทำได้หมดเลย เน้นที่เครื่องสมุนไพรเยอะๆก็พอครับเนี่ย พอเขาเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับก็ได้หน้าตาอย่างนี้เลยครับ นี่ก็นำไปใส่ภาชนะที่เราจะหมกเลยนะครับนะครับอย่างวันนี้ผมจะหมกในกระทะเลยครับง่ายๆนะ ก็ ใบตองครับ ถ้าเกิดใครหาได้นะครับ นำมารองข้างก้นได้ด้วยเลยครับ เราลองก้นด้วยใบตองเนี่ยครับก็จะช่วยทำให้ปลาที่เรานำมาหมกไม่ติดกระทะหรือติดหม้อแล้วนะครับนอกจากนี้ยังได้ความหอมของใบตองเวลาที่เรานำไปหมกด้วยนะ แล้วก็ ปลาที่เราเคล้าส่วนผสมเรียบร้อยแล้วครับเทใส่ลงไปได้เลย เติมน้ำล้างเครื่องแกงให้หมดครับเล็กน้อยพอนะเพราะเดี๋ยวเวลาที่เราหมกอ่ะจะได้น้ำออกมาจากทั้งผักแล้วก็ตัวปลาอยู่แล้วครับ เราไม่จำเป็นจะต้องใส่น้ำเยอะนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพริกลูกโดดเลยครับโรยลงไปได้เลยเพิ่มความเผ็ดร้อนสวยงามครับ อันนี้ก็ นำไปตั้งเตาได้เลยครับ แล้วก็นำมาตั้งเตาได้เลยครับ เปิดเตาเลยนะ แล้วก็ปิดฝาอบไว้เลยครับ ใช้ไฟกลางๆพอนะครับ อันนี้เราอบไปเรื่อยๆจนกระทั่งปลาเราสุกดีเลยนะครับ เรียกว่าเป็นเมนูหมกปลาที่ทำง่ายๆเลยครับ ใช้กระทะหรือหม้อที่บ้านก็ทำได้เลย แถมเครื่องปรุงใช้น้อยครับ แค่สองอย่าง น้ำปลากับน้ำปลาร้าแค่นั้นเองครับ อันนี้เดี๋ยวเรารอให้หมกเราสุกดีก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็หมกปลามาได้ประมาณสิบนาทีแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย กลิ่นหอมสุดๆเลยครับ นี่เลย อันนี้หมกปลานิลของเราก็จะสุกดีแล้วครับ ใช้ได้แล้ว ปิดเตาได้เลยครับ กลิ่นหอม หน้าตาดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับ ปลาสุกกำลังดีเลยครับ หอมมาก เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ นี่เลยครับ หมกหม้อปลานิลของเราครับ เนื้อปลาแบบเด้งฉ่ำดูน่าทานมากครับ กลิ่นของเครื่องเทศสมุนไพรเราก็หอมสุดๆเลยครับเนี่ย ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมกหม้อปลานิลครับ ดูสิ เนื้อปลานุ่มๆเด้งๆครับ ฉ่ำๆเลย หอมกลิ่นเครื่องเทศเครื่องแกงมากครับ แล้วก็หน้าตาสวยงามดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ อืม สิ กลิ่นหอมมากครับ เนื้อปลานิลก็สุกกำลังดีเลยครับ นุ่มมาก ทานกับ ผักเคียงครับ ชิมดูนะ อืม เนื้อปลานิลหวานฉ่ำดีมากครับ แล้วก็หอมกลิ่นเครื่องสมุนไพร รสชาติเค็ม แล้วก็ตัดหวานกับเนื้อปลานี่อร่อยลงตัวกำลังดีเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูหมกปลาที่ทำได้ง่ายรสชาติอร่อย เติมข้าวไม่รู้จักอิ่มแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ